ก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์แรกของอ่า Sunday Live นะครับผม DJ Lab SIAM นะครับที่อ่าสยามสแควร์ซอยสาม DJ Lab SIAM แห่งนี้นะครับผมเป็นไลฟ์แรกของปีเลย สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมเรามาเจอกันนะ วันนี้เราเปิดหัวไลฟ์แรกด้วยการแจก แจกของปล่อยของนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนกันนะครับผมเป็นไลฟ์แบบสอนนะครับ
อืม อืมใช่
วันนี้มี trick ดีๆมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยว
ใช่
ทักทายกันหน่อยนะครับผมขึ้นปีใหม่แล้วนะครับผมก็
อืม
ใครที่กำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับผมหรือใครวางเป้าหมายใหม่ๆไว้เนี่ยก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับในปีนี้นะครับผมแล้วก็ใครที่อ่าอยากจะทิ้งสิ่งเก่าๆไป
อืม
แฟนเก่าๆ
แฟนเก่าทิ้งไป
เมียเก่า
เนี่ยอืม
เครื่องเก่า
เครื่องเก่าอ่า
ทิ้งไปซื้อใหม่ที่นี่
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
<laughs> อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ทิ้งมันไปอะไรไม่ดีก็ทิ้งมันไปแล้วผมเริ่มต้นปีใหม่กันด้วยกันนะครับผมในปีนี้นะฮะ
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่นัตตี้พี่หนุ่ยสวัสดีครับผมั
โอ้สวัสดีคร บสวัสดีครับ
นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ วันนี้เลย
อืม
วันนี้เราจะมาสอน
อืม
สิ่งที่เรียกว่า Baby Scratch
อ่า
แต่ไม่ใช่ Baby Scratch ทั่วไป เพราะว่าเราเคยสอนไปแล้ว
ใช่
Baby Scratch แบบ basic
ใช่ใช่ใช่
วันนี้จะเป็นแบบ Level ทู
อืม
Level ทู <laughs> Level Level ทูนะครับผมนี่เดี๋ยวสำเนียงด้วย Level
สำเนียงญี่ปุ่นด้วย Level two
Level ทูนั่นมันใช่ญี่ปุ่นเหรอเหมือนเหมือนจะแบบออกแนวแบบว่าลาติน
อินเดีย
อินเดีย Level ทู
อินเดีย อืม
นะครับผมก็เป็น Level สองนะครับผมก็คือพัฒนาจาก
ครับ
Baby Scratch เริ่มต้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัตตี้มาฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีพี่นัตตี้มาโชว์ให้ดู
อืม คือ อย่างแรก คืออย่างแรกมันต้อง Baby Scratch ก่อนอ่ะคือ
อ่า
Baby Scratch เนี่ยพ่อทุกสถาบันอ่ะอืม
อ่ะโอเคพี่นัตตี้ Baby Scratch ยังไงครับ Baby Scratch
อ่าเดี๋ยว Baby Scratch on beat กันก่อน
อ่า on beat
อ่า on beat นะ เสียง
อ่าดังหน่อยแล้วแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูมุมบน อ่าแบบนี้นะครับ
อืม นะ
อันนี้ก็คือ Baby Scratch
ใช่ Baby Scratch เวลาเราเรา
ก็คือถูไปถูมา
ใช่แค่ขึ้นกับลงมีแค่ขึ้นและลงแค่นั้น
ขึ้นลงขึ้นลง
เออขึ้นแล้วก็ลงเออขึ้นแล้วก็ลงเออ
เฮ้ย ขึ้นสุดลงสุดเอ้
อ่า
ย หมายถึงหมายถึงถูหมายถึงถู
อ่าถูกเออใช่ครับแค่ขึ้นมาให้สุดนะ
อ่าแล้วแล้วลงให้สุดนะฮะ
อ่าแล้วลงให้สุดครับ ลงให้ถึงหัว
อ่าหัวเสียงหัวเสียงประมาณนี้
อ่าโอ้ใช่ครับ ไม่น่าเว้นกู <laughs> หัวเสียงนะหัวเนี่ยคือกลับกลับมาที่หัวเลย
หัวเสียง อ่า
นะส่วนใหญ่เครื่องเครื่องที่เป็น Serato แม่งจะได้เปรียบอย่างหนึ่งเลยได้เปรียบกว่า rekordbox คือ ทุกๆ hot cue แม่งจะอยู่ที่เที่ยงหมด
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าจะอยู่ที่แบบไม่ว่าคุณกดอะไรก็ตามเนี่ยมันจะ
ไม่ว่าจะ mark ไว้ตรงไหน
ใช่มันจะมา
มันจะเด้งกลับมาที่เที่ยงเสมอใช่ไหม
อืมเอาเออ network error เหรอเอ้าทำไมอ่ะ
ฮะ เฮ้ยไม่เออดิเนี่ยยังอยู่เลย
ไม่เมื่อกี้นี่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 
ใช่เหรออะไรวะ time time out what
อืม
ไม่ดิเนี่ยเห็นป่ะยังไปอยู่เลย
โอเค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 งั้นเราไปกันต่อเสียงมาปะ โอเคขอเช็คด้วยขอเช็คโอเค
อ่ะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อ่าโอเคนะครับอ่ะต่อ
นะครับ สัญญาณเน็ตน่าจะเฮงซวย
ใช่
นะครับอ่า scratch ขึ้นแล้วก็ลงแค่นั้นนะครับขึ้นสุดลงสุดลงมาที่หัวเสียง
อ่า
เนี่ย
อ่าผม
อ่าแต่ว่าถ้าเล่น Record Box อ่ะไม่ว่าอ่าอย่างนี้ ถ้ามองอย่างนี้นะ บางทีอ่ะหัวมันอาจจะมาเริ่มตรงนี้
อ่า
อ่า บางทีอาจจะอาจจะอย่างนี้นะครับ
อ่า
มันก็ต้อง scratch จากตรงนี้ไปเลยแต่
อ่า
Serato เนี่ยแม่งอยู่เที่ยง
กดปุ๊บมันจะขึ้นที่เที่ยงให้เลยจะได้แบบจำง่าย
นะครับแค่ขึ้น ใช่ขึ้นนะครับ แล้วก็ลงลงแค่นั้น ทีนี้เวลาเล่นใครที่เรียน Scratch กับผม คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องเจอสามเลเวล
ๆ อ่า มีสามเลเวลด้วย
อ่ามีสามเลเวลซึ่ง อ่า เสียเสียโอเคนะ โอเค นะครับ ทีนี้เราจะทำเมื่อเมื่อคุณทำสามเลเวลนั้นได้แล้วอะที่ที่ผมให้ไปแล้วอะคุณสามารถ
อืม
advance ทำแบบนี้ได้ก็คือ
อ่า
ถูยาว
อืม
ฮะ
อืม
อันต่อมาสั้นลงนิดนึง สั้นลงอีกนิดนึง
อ่า
และสั้นลงอีกนิดนึง
อ่า อ่า
เสียงเป็นไงครับ
อ่า เสียงก็จะต่างกันนะฮะ
อ่าจื้อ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 ได้สี่เสียงละ
สี่โทน
อ่าสี่โทน ปกติอะผมจะให้ก็คือสาม
อ่า
นะแต่เนี้ย
ได้สี่โทน อ่าสี่โทนสี่โทน
อืมเคล็ดลับง่ายๆครับ แค่อยากได้เสียงสูงอ่ะ
ก็ยาว
ถูให้ยาวและเร็ว
อ่า
อ่า
หุย
เหมือนเสียงหลอดอีเกีย แล้วก็ลูดตรงขอบปากแบบขนลุกเลยอ่ะ โดนเข้าไปอ่ะนะครับ
แสบแสบ
นะครับนะและช้าลงและสั้นลงด้วย และสั้นลงอีก
อืม
และสั้นลงอีก
อืม อ่า
อ่าจืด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 นะครับ
นะ
และจับมาผสมกันครับ
อ่า
แบบนี้
อันนี้คือ baby ธรรมดา
ใช่ นี่คือ baby ธรรมดา
อันนี้คือ baby ธรรมดานะครับผม
ใช่ครับ เนี่ยแหละที่ที่ที่จะให้คือถ้าเราเอาสีเสียงเนี้ยมาเล่นนะครับ ก็จะได้อะไรแบบนี้ครับ
ยาวสั้นสั้นสั้นยาวสั้นสั้นสั้นยาวสั้นสั้นยาวโอ้ยไม่ทัน
อืม อ่า
อ่ะโอเค
นะ เนี่ยพอเพิ่มเข้าไปอีกชั้นเนี่ย
อันนี้เลเวลอะไรแล้ว
เนี่ยเลเวลจริงๆมันก็คือเลเวลสองอ่ะมันคือ Baby Scratch Level สองนี่แหละ
อ่า
ที่จับท่ามารวมกันให้กลายเป็นเหมือน pattern
อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราแยกอธิบายหน่อยเดี๋ยวทางบ้านจะจะมึนอ่าก็คือเลเวลแรกเนี่ยก็คือ
อืม อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงอ่า
baby ธรรมดา
ใช่ครับไปกลับ
อ่า อันนี้คือ baby scratch
ใช่ครับ
นะครับผม
ใช่ครับ
อ่ะอ่ะลองเลย baby scratch อ่ะโอเค อันนี้คือเลเวลหนึ่งอันนี้คือแบบ
อือฮึ
baby แบบเริ่มต้นเลยตอนฝึกทำอย่างนี้เลย
baby baby เลย baby เลย ใช่ครับ
คราวนี้พอเราทำ baby ได้แล้วเนี่ย
อืม
เราต้องมาเริ่มเลเวลสอง เลเวลสองก็คือไอ้ที่แบ่งเป็นโทนเมื่อกี้
ใช่ ใช่
อ่ะลองแบ่งโทน อ่า เห็นไหมเราก็จะแบ่งเสียงเป็นโทน
อืม อืม
ได้ อ่า แล้วแต่ว่าเราจะแบ่งกี่โทนก็แล้วว่าไป
ใช่อาจจะยี่สิบโทนก็แล้วแต่นะถ้าทำได้ก็เอาเลย
<laughs> คือซอย ซอยยิกยิก
<laughs> ซอยแบบ เนี้ยเนี่ยตามกี่เลย
เออแต่เอาเป็นว่าเอาชัดๆ เอาชัดๆได้สี่โทนได้สี่โทน
อืมได้สี่อ่า
อ่ะไหนลองสี่โทนครับ อ่ะกับ beat อ่าประมาณนี้ ก็คือจะเป็นสี่โทนแบ่งสี่โทนแล้วคราวนี้พอเราทำแบบสี่โทนได้อันนี้คือเริ่มเข้าสู่เลเวลสอง
ใช่ อืม อ่าถูกต้องครับนี่เป็นประตูเข้าสู่เลเวลสองละ
อ่าเริ่มเข้าสู่เลเวลสอง อ่าพอเราเริ่มเข้าสู่เลเวลสองปุ๊บเราสามารถ scratch แบบแบ่งโทนได้ปุ๊บ
อ่า
คราวนี้จับมันมารวมกัน
ใช่
อ่าไหนลองทำแบบรวมกันให้ดูทีนึงครับพี่นัตตี้
อ่าโอเค
เอาแบบไม่มี
แค่
beat ก่อน
อ่าแบบไม่มี beat เอาแบบธรรมดาใช่ไหม
อ่าธรรมดา
อ่าถ้าได้สมมุติเริ่มเริ่มได้แล้วเนี่ยเราสามารถเอาสูงและต่ำ
อ่า อ่า อ่าอันนี้คือสลับกัน
ใช่
สูงเลยกับต่ำเลย
อ่าแล้วก็ต่ำเลยเออ
อ่าสูงต่ำสูงอ่า สูงต่ำสูงต่ำ อ่าลองกระ beat อ่าประมาณนี้
อ่า อ่าก็จะเริ่มเริ่มสร้าง groove ได้แล้ว
อ่าก็คือแบบมันมันเริ่มเป็น wave แล้ว
อ่าเจืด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 
ฟื บฟืบฟืบฟืบอ่าเริ่มเป็นเมโลดี้แล้ว
ก็จะเป็นเมโลดี้เลยนะ อ่ามันจะเริ่มเป็นเมโลดี้
อ่าคราวนี้พอเราทำแบบนี้ได้แล้ว
อืม
เพิ่มเข้าไปอีก
ถ้าถ้าอยากให้เฟี้ยวอ่ะก็เพิ่มคาเบตเข้าไปซึ่งแบบ
อ่า อ่าเพิ่มคาเบตก็คือคาเบตคืออะไร
อ่าเพิ่มความถี่ของมันแล้วกันอ่า
อ่าสมมุติว่าเราเราเมื่อกี้เรา scratch เราเป็นหนึ่งสองอ่าสี่หนึ่งสองสามสี่
อ่าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม นี่เราเพิ่มและหนึ่งและ
และสองอ่ะก็คือจะเป็นจังหวะ อ่าจังหวะก็จะเร็วขึ้น
ใช่ครับ
หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่
ใช่ ซอยยิกมากขึ้นนิดนึงอ่า
ซอยยิกมากขึ้นเหมือนแบบว่าไอ้หนึ่งสองสามสี่เนี่ยมันจะมี gap ว่างๆตรงกลาง
แก็บว่างๆใช่ครับ
แล้วก็ใส่ลงไปตรงกลาง
อืม
อ่ะไหนลองครับผม
ต้องครับ
อ่าอันนี้คือความเร็วแบบที่เราส่วนใหญ่จะใช้งานจริง
อืม ใช่อันนี้อันนี้สำหรับ scratch เข้าเพลงด้วยซ้ำอ่า
อ่าสำหรับ scratch เพลงคือแบบที่เราทำหนึ่งสองเราไม่ได้ใช้แต่เป็นการฝึก
สอง อ่าเราจะ ถ้าถ้าถ้าพวกเล่นหนึ่งอ่ะ
อ่า
เนี่ย เนี่ยเล่นหนึ่ง beat แล้วกัน
อันนี้คือไม่ได้ใช้แต่เอาไว้ฝึก
ไม่ได้ <laughs> ต้องฝึกต้องผ่านให้ได้ด้วย
ฝึก ต้องผ่านให้ได้ก่อนนะอ่ะแล้วพอขยับขึ้นมา
ถ้าถ้าเล่นแค่นี้ไม่ตรงนี้จบเลยนะ
อ่าโอเคอ่าพอขยับขึ้นมาเป็นหนึ่งส่วนสอง
เออ อ่า อ่าอันนี้จะเป็นเลเวลแบบผมผมแนะนำว่าใครที่ scratch ในในบาร์เล็กๆหรืออะไรเงี้ยเล่นประมาณนี้กำลังสวย
ก็เล่นได้อันนี้เอาไปเล่นได้
ใช่ เพราะถ้าเร็วกว่านี้มันดูน่ารำคาญแหละ
อ่ามันจะแบบ
อ่าใช่มันเสียงดูน่ารำคาญ
ไปอ่ะแต่พอเราผ่านอันนี้ปุ๊บปุ๊บอ่ะอันนี้คือแบบครึ่ง
อืม
beat อันนี้
ใช่
scratch แบบครึ่ง beat ต่อไปก็จะหั่นลงมาอีก
อ่า
อ่ะลองครับ
ให้ดูดู
อ่า
อืมก็จะ
อ่าประมาณนี้
เริ่มเห็นไหมเสียงจะเริ่มแทงหูมากขึ้นแล้ว
เออเริ่มแบบฟิตฟัดฟิตฟัดอันนี้คือ่เราใช้สองโทน
อา ใช่จึกกะจึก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 
เราใช้สูงต่ำ อ่าเราใช้สูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำเลยนะครับผมอ่ะอันนี้เลเวลสองอ่ะต่อครับพี่
อืม อ่านะครับเวลาฝึกเนี่ยผมจะแนะนำให้ฝึกแยกก็คือ
อ่า อืม
อ่าให้มันได้อย่างนี้
อ่า ก็คือสี่โทนเนี่ยเราแบ่งเป็นสองชุด
อ่า ใช่
ชุดแรกสูงแล้วก็ต่ำลง
อ่าใช่
ชุดที่สองต่ำแล้วก็ต่ำลงไปอีก
อ่า
อ่าก็จะเป็นฟิต อันนี้คือ
สองเสียงล่าง
อ่าสองเสียงล่าง แล้วสองเสียงบน
อ่า อ่าอย่างนี้
อ่าฮะ อ่าโอเค สูงต่ำสูงต่ำแล้วก็
อ่า เมื่อกี้เป็นสูงแล้วก็กลางอ่า
อ่า อ่าเอาสูงกลางสูงกลางสูงกลาง
อ่า อ่าแล้วก็เป็นกลางและต่ำ
อ่า อ่าสูงกลางกลางต่ำอ่าอย่างนี้โอ้โห
อ่าประมาณนี้
ปวดหัว
<laughs> ปกติปกติทุกคนที่เรียนกับผมจะรู้ว่าแบบมันจะมีแค่สูงกลางต่ำเนาะ
อ่า
อันนี้แบบสูงกลางกลางกลางอ่ะแล้วก็ต่ำอ่าแล้วก็มีต่ำสุด
อ่าโอเคโอเค
อ่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารวมกันแล้วนะครับแล้วสามารถเอาไปใช้กับ การเคาะด้วยอ่ะ
อืม อ่าก็คือการการคลิกการคลิก
อ๋อ ใช่การคลิกเข้าไปด้วยนะครับ
ให้เสียงมันออกมาแค่แบบแวบเดียว
ใช่ครับ
จึ๊บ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 อ่า อ่าเนี่ยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะงง
อ่า
<laughs> เราเอา baby อย่างเดียวก่อนแล้วกันวันนี้เราเอา baby อย่างเดียวก่อนครับผมอ่ะไหนลอง
เออ นะครับเป็นไงเป็นไง
baby combo แบบเต็มครับพี่อันนี้
อ่า เอ๊ะเป็น อื
อ่าก็สังเกตได้ว่าเสียงมันจะไล่ลงมาเลย
ม ใช่เสียงมัน
ฟึบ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 ลงมาอ่าไหนลองทำเปล่าๆดิพี่
อืมอืม ใช่ อ่า ทำไมมันดูมันไม่เที่ยงวะ
มันเย็นแล้วพี่
<laughs> นะเออ
<laughs> ไม่รับมุกด้วย
<laughs> ปล่อยผ่านเลย
ปล่อยผ่าน
โคตรโคตรโหดเหี้ยม
อ่ะไหน อ่า อ่าขอกล้องบนหน่อยกล้องบน อ่าเดี๋ยวเราดูกล้องบนนะครับผมอ่ะลองทำครับ
อ่า
อ่าจะสังเกตได้นะครับว่ามือเนี่ยก็คือเหมือนกับจะไปไกล
อืม
แล้วก็ค่อยๆใกล้ลงมาเรื่อย
อ่าแล้วก็ อ่า
ๆอ่าค่อยๆใกล้ลงมาเรื่อยๆก็คือไปไกลแล้วก็ใกล้ลงมาเรื่อยๆ
อืม
ทำทั้งหมดสี่ครั้ง
สี่ครั้ง
หนึ่งสองสามสี่เป็นสี่ระดับเสียงก็จะไล่ลงมาปึ๊บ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 
สามสี่ ใช่ครับ เพราะว่าถ้าทำอันเนี้ยมันจะลง groove พอดีคือสี่ beat อ่ะ
อ่าใช่ใช่ก็คือมันเป็นสี่บีทหนึ่งห้อง
ในหนึ่งห้องพอดีแบบว่าจึ๊ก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 
หนึ่งบาร์พอดี
ใช่มันจะหนึ่งบาร์พอดี
เล่นแบบเป็นบาร์บาร์บาร์ไปนะครับผม
ใช่เพราะว่าเวลาคิด groove อย่างเงี้ยผมผมจะพยายามคิดให้มันมันอยู่ในครบบาร์อยู่ในครบองค์ประกอบของของเพลง
อ่า คุณติ๊กนะครับคุณติ๊กเสียงตึงนะครับบอกว่าขอสูตรคัดเพลงใช้งานแบบได้หลายๆเพลงหน่อยครับเผื่ออาจารย์มีสูตรทางลัดจริงๆเรามีแต่เราบอกไม่ได้
โอเค มี เราเรา ข้อมูลข้อมูลเชิงลึกอ่ะเราเก็บไว้ให้ลูกศิษย์ของเรา
ใช่ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะสอนในคลาสนะครับผม
อืมในคลาสใช่ใช่
สอนในคลาสเรียนของเรา ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เทคนิคพวกนี้
อืม
มาเรียนกับเรา
ใช่ใช่
<laughs> อันนี้บอกเลยว่าบอกไม่ได้
ถูกต้องครับถูกต้องคือมีอ่ะมีจริงๆมีแล้วมันมันมีมันมีวิธีการเลือกเยอะมาก
<laughs> บอกเลยบอกว่าบอกไม่ได้ ใช
นะครั่บถ้าถ้าแบบกลางเป็นชาร์ตเลยก็ผมแม่งเขียนแบบยาวเป็นไอน์สไตน์อ่ะยาวเออ
เป็นไอน์สไตน์ ปวดหัวเลยนะครับ
ใช่ครับ
คุณทิพย์นะครับ คุณทิพย์บอกว่า scratch กับเพลงแนวฮิปฮอปใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่แต่ไม่ฮิปฮอปได้ไหม
จริงๆใช้กับเพลงอะไรก็ได้
เออใช่ครับ
คือการ scratch เนี่ยผมบอกก่อนว่าโอเค มันอาจจะดูเป็นแบบอะไรที่ฮิปฮอปแต่ว่าวิธีการที่เราเอามาเล่น
อืม
scratch เนี่ยเราสามารถเล่นกับดนตรีแนวอื่นได้ด้วยนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นฮิปฮอปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม
ต้อง อืม เห็นด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเอาแนวแนวแนวอื่นดูบ้างแนวอื่นดูบ้าง
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง เมื่อกี้เราใช้ beat แบบฮิปฮอปไปละ
อ่า โอเคเอา อะไรที่มันไม่ไม่น่าจะลิขสิทธิ์ดีกว่า
<laughs> มีไหม
ไม่ ยากว่ะเอาจริงๆโอเค
อ่ะกด stem ออก โอเค
คุ้นไหม โอ้โหเมโลดี้แม่งมา โดนแน่ แน่โดนแน่นะครับเนี่ยเราก็ใส่เข้าไป
อ่ะเร็วขึ้น โอเค อ่าเห็นไหม
เรียบร้อยเฮ้ยโดนตัดลิขสิทธิ์
คือถ้าเราจับจังหวะได้อะ
<laughs> อ่า
เรา scratch กับอะไรก็ได้ เพลงอะไรก็ได้นะครับผมก็คือ
อ่าถูกต้องครับ
scratch ให้มันลงห้องลง beat แค่นั้นเองนะครับผม
อืม แต่ถ้าเป็น อี ดี เอ็ม อาจจะต้องเร็วหน่อย
อี ดี เอ็ม ก็เร็วหน่อยอะไรอย่างนี้
เออจะต้องเร็วหน่อย House เนี่ยได้นะ
เอ่อคุณเขมนัสครับ สวัสดีปีใหม่ครับจารย์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอลำหน่อยครับ
เอ้
<laughs> มีป่ะ มีป่ะ
ย
มี beat หมอลำป่ะ
เอ่อมีแต่ว่าได้เหรอวะ
ลอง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 ดู ลองดู
โอเคโอเค
ลองดู
โอเคถ้างานใช้ ผมผมผมขออนุญาตพูดไปนะจะไม่ไม่ให้เห็นหน้าจอของเรา <laughs> หน้าจอมันแบบโคตรเยอะ นะครับ โอเคบีทเพลงไทย
อ่ะลองดู
นะครับแล้วก็ปึ๊บ
คืออย่างเวลาเรา scratch เข้าหัวเนี่ย
อืม
scratch เข้าเพลง scratch ต่อเพลง หรือว่าต่อเข้าไป
อ่า
beat matching เนี่ย
อ่าใช้ feel นี้แหละ
ใช่ เราก็ใช้ประมาณเนี้ยแค่นี้เอง โดยที่ไม่ต้องเล่นท่าอะไรหวือหวายากมากมาย แค่คุณ scratch แล้วคุมเสียงออกมาให้มันดูดี มันก็จะดูดีแล้ว
อืม ใช่ อ่ะเสียงแม่งดังว่ะ
ดัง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 เห็นไหมเนี่ยก็ได้เหมือนกันหมอลำ
<laughs> เออ นะครับถ้าคุณจับจังหวะได้ผมว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เอออะไรก็ได้
อะไรก็ได้อะไรก็ได้นะครับผมอ่ะ
นะครับ
ก็ อันนี้ก็คือ scratch แบบ Level ทู
ถูกต้องครับ
Level ทู เนี่ยสามารถเอาไปใช้งานจริงได้ยัง
ใช้ได้แล้วนะ
ใช้ได้แล้วนะฮะแค่ Level ทูใช่
จึ๊กจึ๊กจึ๊กเพราะว่า ถ้าคุณบวกการการใส่การคัดเสียงแรกเข้าไปก็จะเป็น
อ่ะก็คือใช้ crossfade เนี่ย
เนี่ยใช้แบบ แล้วก็ปิด
อ่า
แค่นี้ก็แค่นี้ก็สามารถนำไปใช้งานจริงได้เลย
แค่นี้เอง ใช่นะครับผมก็เวลาเรา scratch ต่อเข้าไปอะไรอย่างนี้
อ่า
เราก็สามารถเอาวิธีนี้แหละ scratch level สองเนี่ยไปใช้ได้แล้วนะครับผม
อืม แบบอย่างบางทีต้องบอกว่ามิกเซอร์บางร้านละกันบางร้านอะตรงเนี้ยมันไม่คม
อ่า อ่ามันไม่คม
คุณไปเล่นแบบจ๊ดจ๊ดจ๊ดอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ออกให้คุณหรอกอ่าแต่ถ้าใช้วิธีนี้
มันไม่ได้ อ่า อ่ามันก็สร้างมันก็สร้างโทนขึ้นมาได้
อ่า layer อ่ามันเป็น layer layer ได้ครับ
อ่า Baby Scratch มาแล้วจะมี Adult Movie ต่ออืม
ไอ้ รู้จริงนี่
ยังไงเนี่ยคนละเรื่องกันหรือเปล่าเนี่ยอ่าคุณเปรมนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับนะครับผมอ่ะโอเคอันนี้ก็คือ
สวัสดีปีใหม่ครับ อืม
Scratch Level สอง
ใช่ครับใช่ครับ
คราวนี้ Scratch Level สองเนี่ยพี่แนะนำหน่อย
อืม
คนที่ใช้อุปกรณ์อย่างพวก controller อย่างเราอย่างเงี้ย
อ่ะ
รุ่นพวกเล็กๆเนี่ยใช้ได้ปะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
จริงๆสามารถซ้อมได้หมดเลย
จริงๆมันมันจะมีข้อแอบแอบได้เปรียบคือเมื่อคุณเล่น cross twelve อะ
อ่ะ
ระยะมันจะแบบใหญ่
อ๋อคือ jog ยิ่งใหญ่
เออ ใช่ยิ่งใหญ่เราเราจะยิ่งแบบใช่
แล้วเต็มไม้เต็มมือ จับง่ายอะไรอย่างงี้
ใช่แต่ถ้าแบบเป็นพวกตัวเล็กๆ อย่างเช่น Flex โฟร์อะไรเงี้ย
อ่า
Flex โฟร์จอมันแค่เนี้ย
อ่ามันก็จะแบบ
อ่า ระยะมันมันแอบยากนิดนึง
มันจะคุมระยะยาก
ใช่ แต่ถ้าคุณคุณคุมระยะอันนั้นได้
เท่านั้นเอง พวกนี้ก็สบาย
เล่น คุณเล่นได้หมดเลย
ใช่ได้หมดเลย
ไปฝึกเออเครื่องอย่างเงี้ยอย่างที่บอกแม่งไปฝึก
ลองไปฝึกกันดู
ได้ ใช่
scratch level หนึ่ง scratch ได้เสร็จปุ๊บ
อืม
ลองมาแบบเปลี่ยนเป็นโทน scratch level สองทำแบบสี่โทนที่เราบอก
อ่า ใช่สี่โทน
สูงกลาง
แล้วก็ต่ำ
กลางต่ำ
อ่า
ไม่ <laughs> ต้องทำเสียงตามด้วย
สูงกลางต่ำและต่ำสุดอ่า
เอ่อสูงกลางต่ำ อะไรอย่างนี้สี่โทนนะครับผมแล้วก็ลอง
ต่ำ เนี่ย
scratch
อืม
อ่าเริ่มจาก beat ช้าๆก่อนพวกฮิปฮอป
อ่าใช่
อะไรอย่างนี้แล้วก็ขยับ beat ให้เร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม
ก็แนะนำเก้าสิบเป็นต้นมา
เก้าสิบเก้าสิบห้าบางคนเก้าสิบไม่ถนัดช้าไป
เออ อืม เออเก้าสิบห้ากำลังดี
บางคนเขาเป็นคนแบบวัยรุ่นใจร้อนก็ไปเก้าสิบห้าหรือร้อยหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็หา
อ่า
beat ที่ตัวเองถนัดอะแหละจับจังหวะได้แล้วก็ลอง
อืม
scratch เล่นดูนะครับผม
ยิ่งฟังเพลงบ่อยๆอ่ะ การจับจังหวะจะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก แล้วยิ่งใครเที่ย่วบ่อยๆนะคือแบบเชี่ยดีเจคนนี้มันเปิดเพลงดีว่ะอ่าแล้วมันจะมีเหตุผลว่าทำไมถึงดีอะไรเงี้ย
ใช ใช่ ใช่คุณโอ๊ตนะครับได้ความรู้วิธีไว้ฝึกฝนเลยครับแน่นอนครับผม
อ่า อ่า ให้ครับให้ของขวัญปีใหม่
นะ ระหว่างเลฟห้ากับเลฟเจ็ดอันไหนมันกว่ากันครับ
เล็บเจ็ดมันกว่า
แล้วแต่ชอบนะคนชอบแบบ
อืม
jog หมุนอย่างพวกเรา
อ่าใช่ใช่
เราก็มันนะครับหรือว่าคนแบบไม่อยากได้ jog หมุนน่ะ
อืม
คือขี้เกียจหมุนน่ะแต่ก็ถูอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม แต่ถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ
นะครับผม
ถ้า ถ้าเอาถนัดผมอ่ะ ผมผมส่วนตัวผมว่าเล็บ
ตัวไหนครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะ we don't have <laughs> อ่ะแค่
sorry we don't have อืม
baby ก็หล่อแล้วอ๋อนะครับใช่
อืม
baby จริงๆหล่อแล้ว
ครับไลน์ก็ไม่มี
อ่ะ
yes yes yes
yeah yeah it's discontinue
หืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
it's discontinue
ดิสมา
ใช่ตัวเนี้ยไอ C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  เจ็ด อ่ะไม่มีแล้วใช่ C เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ C X
ไอ C X C X C X ไม่มีแล้ว
C X C X โอเค
discontinue
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
why Pioneer why
นะฮะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้
why อืม
สำหรับ Baby Scratch Level สอง ไม่ยากเลย
ไม่ยาก แต่ถ้าอยาก advance ขึ้นใส่ cut เข้าไป
อ่าไอตัวจริงๆอ่ะตัวเนี้ยวิธีเออมันก็ยากแล้วนะมันจะต้องแยกกันนะครับผม
เออ แค่นี้ก็ยากเลยนะเออ ใช่
แนะนำว่าให้ไปฝึก Baby ให้ชัวร์แล้วก็มาเริ่มใช้
เนี่ย
อ่า
ให้ได้
ให้ได้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาเริ่มใช้
อืม
crossfade
อืม
หรือถ้าใครอยากจะเป็นเร็ว
อืม
เป็นแรง
เป็นแรงอืม
<laughs> เป็นเร็วเป็นแรงนะครับผมก็มาเรียนกับเรา
ครับ
แบบสอนเรามีคอร์ส scratch โดยตรง
คือสอนเนี่ย เราอยู่อย่างเงี้ย ก็อ่ะทำอ่ะดูอันนี้ถูก
แล้วก็
อันนี้ผิด
ถือถือท่อนเหล็ก
อ่า ก็มี
ทำผิดก็ฟาด
อันนี้ถ้าทำผิดสิบครั้งนะครับ ไปวิ่งรอบสยามครับอ่าโดนแล้วไอ้ตัวข้างหลังนะโดนโดนแล้วโดน
ไม่มีใครมาเรียนเลย
<laughs> ถ้าอยากรู้ว่าเราเราเราอยากให้รู้ว่าเราจริงจังกับการสอนของคุณจริง
<laughs> เจอแบบนี้ อ่าเราจริงจังคือเราสอนเนี่ยเราแบบจัดเต็มนะครับผมก็คือคุณต้องทำให้ได้อันนั้นง่ายๆนะครับผมอ่ะก็ใครที่อยากเรียนเข้ามาเรียน
ๆใช่
นะครับผมใครอยากเอาไปฝึกเองดูวิดีโอวนไป
อ่า
ใครตามไม่ทันกลับไปดูที่ YouTube
อ่าถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวเราตัดลงไว้ให้นะครับผมก็ไปดูที่
แล้วก็
YouTube
ใส่ตัว i baby scratch ให้เขาหน่อย
ใส่ตัวตัวยังไงพี่
เผื่อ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 ไอ้ไอ้นี่ไงที่แบบกดลิงก์แล้วก็ไปที่
อ๋อโอเคโอเคอ๋อใส่ไปอันเก่าใช่ไหมอ่าโอเคได้ได้ได้เดี๋ยว
ของเราอ่า ใช่ใช่เผื่อ จะได้ไปดูอันนั้นก่อนแล้วก็มาดูอันนี้อะไรเงี้ย
ไอเบสทำเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกให้มันใส่ให้
<laughs> เบสสั่งงานเบสทำด้วยนะครับ
เดี๋ยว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 บอกให้มันทำให้นะครับผมให้ให้ลิงก์วิดีโอนี้ไปที่วิดีโอ
โอเค
Baby Scratch อันเก่าด้วย
ใช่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 
จะได้แบบ เรียนรู้กันไปทีเดียวเลยนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วก็เรามีข่าวแจ้ง
อืม อืม
ข่าวสำคัญมากๆมาก
ไม่อยากแจ้งแต่ก็ต้องแจ้ง
ไม่อยากแจ้งไม่แจ้งเนื่องจากว่า
อ่าใช่
<laughs> ที่นี่ค่าเช่าขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> เอางี้แล้วกันก็คือว่าคอร์สเรียนตอนนี้ของเรานะครับเรียนแบบตัวต่อตัวนะ
อืม อ่า
ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับผมสิบสองชั่วโมง
สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็มีชั่วโมงซ้อมให้อีก สิบสองนะครับก็จะเป็น
ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเซเว่นเลย
อืม
คอร์สนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อืม
จะสิ้นสุดภายในเดือนนี้
ใช่ครับ
แล้วเดือนหน้าเราจะปรับราคาใหม่แล้วนะครับผมเป็นเท่าไหร่ครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ เอ่อ ตอนนี้ ขอข้อตัวเลขอีกนิดนึง
อ๋ออีกนิดนึงเอาง่ายๆแล้วกันคือเราจะปรับราคาขึ้น
อีกนิดนึงอีกนิดนึงว่าจะ ใช่ เราจะปรับราคาขึ้น
ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้ว
ใช่ครับ
น่าจะเป็นราวๆ หนึ่งหมื่น เพิ่มอีกไม่เท่าไหร่หรอกนิดหน่อยเพิ่มอีกไม่เท่าไหร่แต่คือเราจำเป็นที่จะต้องปรับขึ้น
เพิ่มไม่เท่าไหร่เออ เพิ่มเป็นสามหมื่นเลยไหมเอางี้ไหม
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
ได้นะ
สามหมื่นเลยเหรอแพงไป
ก็เนี่ย คนมาเรียนอ่ะ พี่เท่าไหร่หมื่นห้าโอนมาสามหมื่นให้คือแบบเออ
เอาจริงเหรอ เรียนเรียนหมื่นห้ามาสามหมื่นห้าที่เหลือทิปโอ้โห
เออเออบอก ที่เหลือแบบเฮ้ยพี่ พี่ชอบ พี่ชอบแบบ พี่ชอบ พี่ชอบ อะไรเงี้ย
อ๋อโอเคอ่ะก็นี่แหละครับคือราคานี้หมื่นห้าจะสิ้นสุดภายในเดือนนี้แล้วใครที่อยากจะ
ผม อืม อืม
เอาง่ายๆนะผมแนะนำอันนี้สูตรโกงเลย
อืม
มันลงจองเรียนไว้ก่อนเลย
คือ booking จ่ายเงินโอนจองได้สิก่อนเลย
เออบุ๊กไว้เลย
แล้วเดี๋ยวจะเรียนเมื่อไหร่ ค่อยว่ากัน
ว่ากัน
ไม่ใช่อะไรนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่
<laughs> ให้ให้ดูโพย ให้ดูโพยโอ้โห
นี่อันเนี้ย
<laughs> ปิดชื่อ ในในใบมีป่ะ
เอ็กเทน ไม่ลดครับหูฟัง
ไม่ลดครับ
หูฟังไม่ลดนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้า
นี่ครับ
อันนี้คือ
นี่นะนี่คือนักเรียนของปีที่แล้ว
หนึ่งหนึ่งหมื่นสี่พันเก้า
อืมนักเรียนของปีที่แล้ว ซึ่งยังเรียนกันไม่หมดเลยใช่นะครับ
อันนี้กันไม่หมดเลยนะฮะ อันนี้คือแบบแน่นมาก ก็ใครที่อยากจะได้ราคานี้
อืม
มันลงไว้ให้ทันเดือนนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเอาลงไว้ก่อนจะเรียนเมื่อไหร่
อืม
เดี๋ยวไปคุยกันได้นะครับผม
ครับ
เพราะว่าลงเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นราคาใหม่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกนิดนึง
ใช่ครับ
นอกจากเอ่อคลาสกลุ่มแล้ว
อ่ะเรียนคาบเดียวอ่า
ไอ้คลาสเดี่ยวแล้ว เรามีคลาสกลุ่มนะครับ ตอนนี้คลาสกลุ่มนะครับจะเริ่มเรียนวันที่อาทิตย์ที่สี่
อืม
กุมภาพันธ์
อ่า
เป็นคลาสแรกนะครับ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามตอนนี้ในคลาสยังว่างอยู่นะครับ ใครสนใจคลาสกลุ่มสามารถลงได้นะครับ
อืม
คลาสยังมีที่อยู่นะครับ
อืม อืม
ลงเต็มแล้วปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนครั้งแรกเดือนกุมภาพันธ์วันอาทิตย์ที่สี่นะครับผมกุมภาพันธ์นะครับผม
อืม
ราคาคอร์ส เจ็ดพัน บาท
เจ็ดพันบาทเท่านั้น
คือจะถูกมากอันนี้แต่อันนี้เนี่ยผมแนะนำก่อนนะครับว่าคนที่จะเรียนคลาสกลุ่มเหมาะกับคนที่เริ่มจากศูนย์เท่านั้น
อืม
คือถ้าเกิดคุณมีพื้นฐานมาแล้วเนี่ยมาเรียนอาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้ม
อืมถูกต้อง
เพราะว่าเราจะเริ่มสอนกันตั้งแต่แบบ basic ขึ้นไปเลย
ตั้งแต่นับ beat เลยอ่ะ
อ่าตั้งแต่นับ beat เลยก็คือเราเราจะเริ่มไปพร้อมกันทั้งสี่คนเพื่อที่จะให้เรียนรู้ว่าเอ้ยเข้าสู่การเล่นดีเจว่าแบบเล่นดีเจเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง
อืม ใช่ อืม อืม
เรียนจบคอร์สคุณสามารถ mix เพลงด้วยตัวเองได้นะครับผม
ต้อง mix ได้เลยย้ำว่าต้อง
อ่าต้อง mix ได้
mix ได้
ใช่ แล้วก็จะเอาไปต่อยอดอะไรก็แล้วแต่
อืม
คนก็ถามว่าอ้าวพี่แล้วอย่างนี้ทำไมเรียนกลุ่มถูกแต่เรียนเดี่ยวแพงแล้วจะไปเรียนเดี่ยวทำไม คือเรียนเดี่ยวเนี่ยการเรียนตัวต่อตัวมันได้อะไรมากกว่า
เร็วเร็วกว่าเยอะเลย
เร็วกว่าลึกกว่า
ใช่ครับ อืม
ได้อ่ะพูดกันตรงๆแล้วกันก็คือเนื้อหามันจะมากกว่าเรียนกลุ่ม
อืม
เพราะว่าเรียนกลุ่มเนี่ยเราต้องไปพร้อมกันเนื้อหาจะค่อนข้าง
มากกว่าเยอะเลย อืม
fix นะครับผมแต่ก็จะทำให้คุณเปิดเพลงได้เหมือนกัน
อืม
นะครับผมใครที่สนใจเรียนกลุ่มสมัครมาได้นะครับผมคอร์สละ เจ็ดพัน บาท เริ่มเรียนคลาสแรกเดือนหน้านะครับเรียนทุกวันอาทิตย์นะครับผม
ใบหนึ่ง
บ่ายบ่ายโมงถึงบ่ายสามเวลา fix นะครับผมต้องทำตัวเองให้ว่างเพื่อที่จะมาเรียนกลุ่มนะอ่ะ
โอเค อืม
โอเค มีอะไรอีกข่าวสาร
ก็สำหรับโปรน่าจะยังมีอีกนิดนึง
โปรหมดสิ้นเดือนนี้
อ่า
โปรลดราคาของ Pioneer นะครับผมอย่าลืมนะฮะราคาดีมีสิ้นสุดถึงเดือนนี้เท่านั้นนะครับ
อืม เพราะว่ามันมันมาจากสิบสองสิบสอง
ใช่มันมาจากสิบสองสองก็
อ่าวันเลขเบิ้ล
ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เยอะอยู่นะครับใครจะซื้อเครื่องซื้ออะไรก็รีบมาซื้อแล้วกันเดือนนี้นะ
ก็ย้ำว่าใครอยากได้ อยากใคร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 อยากได้พวกเครื่องใหญ่และราคาลงอย่างน้อยแม่งมีสี่พันอ่ะที่หายไปอ่ะ
อ่าเครื่องใหญ่ อ่า โหลดเยอะนะ สี่พัน
ใช่ใช่มีสี่พันอ่ะ
สี่พัน นี่ได้หนึ่งทีเลยนะ กินข้าวกินข้าว <laughs> มื้อดีๆอะไรอย่างงี้โอมากาเสะอะไรอย่างงี้
อืมกินข้าว อ๋อครับผมอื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 ม
<laughs> นะ
ไอ้เหี้ยคิดเป็นอย่างอื่น
คอร์สเรียนมีโปรป่ะครับคอร์สเรียนไม่มีโปรนะครับผม
เพราะไม่มีโปรครับไม่มีโปร
นะฮะ
ทุกอย่าง fix นะครับทุกอย่าง
อันนี้คุณก็ซิล่ามาอีกแล้วนะครับสวัสดีวันอาทิตย์ครับอาจารย์ทั้งสองคนสวัสดีครับ
ไงสวัสดีครับ
คุณโทนี่จีนะครับสวัสดีอาจารย์ทั้งสองคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่หน่อยด้วย
สวัสดีพี่หน่อยด้วยนะครับเข้ามาดู
พี่พี่หน่อยอยู่พี่หน่อยดูอยู่
เข้ามาส่องนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้นะผมแล้วก็
อืม
อย่าลืมเหมือนเดิมติดตามเพจเรานะครับ มีอะไรใหม่ๆ ดีๆ วิดีโออัพเสมอ YouTube เราก็มี
อืม
TikTok เราก็มี
โอ้ไปกดติดตามนะ
Instagram ช่วงนี้เราจะค่อนข้างแบบ active หน่อย Instagram สามารถเข้าไปติดตาม
อืม
Instagram ของเราดูได้ หรือว่าใครเนี่ยมีเครื่องที่ซื้อไปจากเรา
อืม
หรือว่ามีบัตรสมาชิกมีอะไรก็ตามมาเยี่ยมชมที่ร้าน
อ่า
อย่าลืมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
อ่า
อัพ story
ใช่
แท็กร้านเรามานะครับผมเดี๋ยวเราจะช่วย
ใช่ใช่
repost ให้นะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันก็
อืม อืม
จากไปด้วย Baby Scratch Level ทู
อืม
อย่าลืมมาไปซ้อมกัน
อ่าใช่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 
นะครับผม นะครับผมอ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีอะไรดีๆมาแชร์กันอีกนะครับผม
อาทิตย์เนี้ยอาทิตย์หน้าต้องถามว่าอาทิตย์หน้าเราจะเมาท์มอยประเด็น ประเด็นหลัก
อย่าอย่าแตะปุ่มศักดิ์สิทธิ์อีกนะ
<laughs>
ครับผมก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าอาทิตย์หน้าเรามีอะไรมานำเสนออีกนะครับผมรับรองบันเทิงแน่นอนเดี๋ยวอาทิตย์นี้ไปก่อนสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ